10 พฤติกรรมนี้การันตีได้เลยว่าจะทำให้คุณตายไปจากตลาดหุ้น ถ้าเกิดอยากอยู่รอดเราก็เพียงแค่ทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ SumMoney เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย by lumpsum กับเก๋เก๋ดารินปริญญากุลค่ะ เรายังคงอยู่ในซีรีส์ของหนังสือเปลี่ยนชีวิตนะคะ วันนี้นะคะเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็คือหนังสือวิถีแห่ง VI นะคะ บทเรียนการลงทุนที่ตกผลึกโดยต้นแบบนักลงทุนคุณค่าถึง 35 ท่าน ซึ่งเขาจัดพิมพ์เนื่องในโอกาสครบรอบ 20 ปีสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทย หรือว่าสมาคมนักลงทุน VI นั่นเอง ซึ่งใน episode นี้นะคะ เก๋ก็จะคัดมาสำหรับนักลงทุนหนึ่งท่านที่เชื่อว่าน่าจะเป็นไอดอลของหลายๆคนนะคะ นั่นก็คือคุณโจลูกอีสานหรือว่าอนุรักษ์บุญแสวงนั่นเอง คุณโจได้แชร์ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ถึง 10 ความผิดพลาดที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นล้มเหลว ซึ่ง 10 พฤติกรรมนี้นะคะ การันตีได้เลยค่ะว่าถ้าเกิดใครมีนะคะ จะทำให้คุณตายไปจากตลาดหุ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะอยู่รอดก็เพียงแค่ทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม พฤติกรรมข้อแรกเลยนะคะ ก็คือคิดว่าการลงทุนนั้นเป็นเรื่องง่ายค่ะคุณโจนั้นบอกว่าอย่าประเมินภาพตลาดสวยหรูจนเกินไป แล้วก็เข้ามาลงทุนโดยที่ไม่ได้ศึกษาอย่างถ่องแท้นะคะ ตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆแล้วยากกว่าที่คิดค่ะ คนที่ล้มเหลวนั้นมีมากกว่าคนที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหุ้นอย่างมีความรู้ มีหลักการแล้วก็อย่างมืออาชีพค่ะ ในตลาดหุ้นนั้นไม่มีที่ว่างให้กับมือสมัครเล่นนะคะ หรือว่าการมาทำแบบเล่นๆ จงเชื่อเสมอว่าผลลัพธ์ของการเล่นกับการจริงจังเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างแน่นอน ข้อ 2 นะคะ เด็ดดอกไม้รดน้ำวัชพืชค่ะ ข้อนี้จี๊ดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเก๋ก็ประสบมากับตัวเองเลยค่ะ ก็คือนักลงทุนนั้นมักปล่อยให้หุ้นที่ขาดทุนเนี่ยค้างคาอยู่ในพอร์ตโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าไม่กล้าขายขาดทุนนะคะ โดยหวังว่าสักวันนึงเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาให้ขาย แต่ในความเป็นจริงค่ะ ยิ่งทิ้งนานเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งร่วงลงมามากกว่าเดิมในทางตรงกันข้ามนะคะ หุ้นตัวไหนที่กำไรดีๆเนี่ยก็มักจะรีบขายค่ะ เพราะว่ากลัวที่จะขาดทุน ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ก็คือหุ้นแดงเก็บไว้ หุ้นเขียวรีบขาย ถ้าเกิดว่าเราทำบ่อยๆนานๆนะคะ พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยก็จะมีแต่สีแดง เรียกได้ว่าแสวงหาความภาคภูมิใจ แล้วก็หลีกเลี่ยงความเสียใจนั่นเอง ข้อที่3นะคะ คือทุ่มสุดตัวหวังรวยเร็วค่ะการทุ่มสุดตัวจนไม่เหลือพื้นที่ให้กับความผิดพลาด หรือว่านักลงทุนที่มั่นใจมากเกินไปเนี่ยจะได้รับบทเรียนในท้ายที่สุด รางวัลที่ได้รับถ้าเกิดว่าทุกอย่างเป็นไปดังใจหวังกับความเสียหายเมื่อบางสิ่งไม่เป็นอย่างที่คิดเราต้องมาชั่งน้ำหนักกันนะคะ ว่ามันคุ้มค่ากันหรือเปล่า คุณโจเปรียบนะคะ เหมือนคนที่เพิ่งหัดขับรถค่ะ มั่นใจแล้วก็เหยียบคันเร่งมิดทุกโค้งเลยนะคะ โอกาสที่จะกลับไม่ถึงบ้านเนี่ยก็มีอยู่สูงนะคะ นักลงทุนทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยการกินข้าวคำเล็กๆ แต่ว่ากินหลายๆคำซึ่งก็อิ่มได้เหมือนกัน ข้อ 4 นักลงทุนกระต่ายตื่นตูมค่ะ นั่นก็คือขวัญหนีหรือว่าตกใจทุกครั้งที่เจอข่าวร้าย นักลงทุนประเภทนี้เนี่ยจะไม่สามารถทนถือหุ้นได้ในระยะเวลานานนะคะ ลงทุนไปก็กลัวไปค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะขายหุ้นทิ้งทุกเมื่อถ้าเกิดว่ารู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ซื้อหุ้นคืนเมื่อสบายใจ การทำแบบนี้นะคะ ส่งผลให้เกิดอาการขายหุ้นถูกแล้วไปซื้อหุ้นแพง ซึ่งล้มเหลวอย่างแน่นอนจริงๆแล้วเนี่ยนักลงทุนต้องเชื่อมั่นค่ะว่าสิ่งที่ผันผวนอยู่ในตลาดเนี่ยคือราคาไม่ใช่มูลค่าของบริษัท ข่าวร้ายเนี่ยมีทุกวันทุกเดือนทุกปีนะคะ ดังนั้นต้องดูค่ะว่าเมื่อขายไปแล้วมันคุ้มค่ากันหรือเปล่า ความผิดพลาดที่ 5 นะคะ ก็คือการใช้เงินกู้ยืมหรือว่าใช้มาร์จิ้นมาซื้อหุ้นจนเป็นนิสัยค่ะ คุณโจบอกว่าเขาเห็นคนที่ล้มเหลวมากกว่าคนที่สำเร็จจากการใช้วิธีการนี้นะคะแล้วก็บอกด้วยว่าวิกฤตทำลายล้างมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกการเงินแล้วก็การลงทุนเนี่ยมักจะเกิดจากการนำเงินที่ไม่ใช่ของเรามาลงทุนทำอะไรเกินตัวแล้วก็ทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ คุณโจบอกว่าถ้าหากคุณฉลาดคุณจะต้องไม่ใช้เงินกู้และถ้าเกิดคุณโง่คุณยิ่งไม่ควรใช้เงินกู้เลยค่ะความผิดพลาดข้อที่ 6 ก็คือขายหุ้นเมื่อคนส่วนใหญ่หวาดกลัวค่ะ ข้อนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อ 4 นะคะ นักลงทุนอาจจะรู้สึกสบายใจชั่วคราวเมื่อได้ขายหุ้นออกไปตอนที่ตลาดเกิดความกลัวเข้าครอบงำ การเร่งรีบขายหุ้นเมื่อตลาดตกต่ำนั้น คุณโจบอกว่ารับประกันได้เลยว่าคนขายจะขาดทุนอย่างหนักแน่นอนนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนส่วนใหญ่เริ่มมีสติเลิกตื่นตระหนก นักลงทุนก็จะแห่กันเข้ามาซื้อหุ้นคืนค่ะความสบายใจก่อนหน้านั้นจะแปลเป็นความเครียดทันที เพราะว่าต้องกลับมาซื้อหุ้นคืนในราคาที่แพงกว่าเดิม แย่ที่สุดนะคะ ก็คือการขายแบบขาดทุนหนัก แถมยังไม่ได้ซื้อคืนด้วย นี่ก็คือหายนะของจริงค่ะ คุณโจบอกนะคะว่าจงให้ตลาดหุ้นเป็นทาสรับใช้เราไม่ใช่เป็นผู้ชี้นำเราค่ะความผิดพลาดข้อที่ 7 นะคะ ก็คือการคบคนพาลค่ะ อาชีพนักลงทุนเนี่ยนอกจากเพื่อนนักลงทุนด้วยกันแล้วนะคะ กลุ่มคนที่พวกเรามักจะเกี่ยวข้องด้วยมากที่สุดก็คือผู้บริหารบริษัท ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยจะชี้เป็นชี้ตายให้กับอนาคตของกิจการ ทุกสิ่งที่นักลงทุนอย่างเราคาดหวังก็ล้วนขึ้นอยู่กับคนเหล่านี้นะคะ เราต้องการคนที่บริหารเก่งแล้วก็สุจริต แต่จะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าเกิดว่าเรามอบความไว้วางใจให้ผิดคนสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริงนั่นเองนะคะ ซึ่งก็โชคร้ายค่ะที่ตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ยมีผู้บริหารประเภทนี้มากขึ้นทุกวัน คุณโจเขียนเลยนะคะว่าคนเลวเนี่ยมักจะใส่หน้ากากทำให้เราสับสน ซึ่งในชีวิตจริงเราเลือกคบเพื่อนยังไง การเลือกผู้บริหารก็ควรเป็นเช่นนั้นค่ะข้อที่ 8 นะคะ ไม่รู้จักประเภทของหุ้นค่ะ นักลงทุนนะคะ นอกจากต้องรู้ว่าหุ้นที่เราถืออยู่ทำมาหากินอะไรแล้วเนี่ย ก็ยังจำเป็นต้องจำแนกให้ได้ด้วยนะคะ ว่าเป็นหุ้นประเภทใดค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ เราก็มักจะใช้วิธีการมองทุกอย่างด้วยหลักการเดียวกัน ซึ่งผลลัพธ์นั้นอาจจะถึงขั้นหายนะได้นะคะ แล้วก็จะมาโทษหลักการการลงทุนว่ามันไม่ถูกซึ่งมันไม่ใช่นะคะ อย่างเช่นค่ะ การลงทุนหุ้นวัฏจักรเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับหลักการลงทุนแบบ VI แบบนี้เป็นต้น ความผิดพลาดข้อที่ 9 ก็คือไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรแพงค่ะ คุณโจบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องไปจ่ายตลาดโดยที่ไม่รู้ราคาสิ่งของที่จะซื้อ สิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือโดนโกง โดนโกงราคาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองในทางกลับกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอสินค้าราคาถูกกว่าปกติ เราก็อาจจะไม่ซื้อเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นของราคาถูกค่ะ สถานการณ์แบบนี้นะคะ เกิดได้ทุกวันในตลาดหุ้น การรู้มูลค่าหุ้น การประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนเรามีโคมไฟสองทาง ให้เรามีหลักยึดเหนี่ยว ท่ามกลางคืนวันอันมืดมิดนั่นเองค่ะสุดท้ายข้อที่ 10 นะคะ ก็คือเลือกอาจารย์ผิดคนค่ะ เมื่อกระบวนการเริ่มต้นผิดเนี่ย ผลลัพธ์ก็คงไม่ต้องคาดหวังอะไรเลยนะคะ วิธีลงทุนที่ใช้ได้ผลจริงเนี่ยต้องมีผลลัพธ์ปรากฏค่ะ แล้วก็นักลงทุนที่ใช้วิธีการลงทุนนั้นจะต้องประสบความสำเร็จ คนที่กล่าวอ้างว่าค้นพบวิธีการที่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆคนพูดอาจจะยังไม่รวย คนฟังก็ต้องฉุกคิดค่ะ โดยเฉพาะอาจารย์กำมะลอที่ตอนนี้มีกูรูเนี่ยเกิดขึ้นมากมายในตลาดหุ้นนะคะ ก็มีการอวดอ้างวิธีการที่เลิศหรูนะคะ แต่ว่าใครอยากรู้ต้องจ่ายเงินลงคอร์สเรียนดังนั้นก่อนที่จะเลือกใครเป็นอาจารย์ก่อนที่จะไปลงคอร์สกับใครนะคะ ดูให้ดีๆก่อนค่ะว่าอาจารย์คนนี้เนี่ยเขารวยจากการลงทุนหรือว่ารวยจากการขายคอร์สค่ะ และนี่ก็คือ 10 ความผิดพลาดที่จะทำให้การลงทุนของคุณล้มเหลวนะคะ ที่ตกผลึกประสบการณ์มาจากคุณอนุรักษ์บุญแสวงหรือว่าโจลูกอีสาน หวังว่าจะถูกใจคนที่กำลังมองหาหรือว่าศึกษาการลงทุนในหุ้นนะคะสำหรับ SumMoney episode นี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่ใน episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรหนังสือเล่มไหนต้องติดตามนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ